Wie heißt du? คุณชื่ออะไร Ich heiße Selin. ฉันชื่อเซลิน Wo wohnst du? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน Ich wohne in Bangkok. ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ Was machst du beruflich? คุณมีอาชีพอะไร Ich bin Lehrerin. ฉันเป็นครู Wie alt bist du? คุณอายุเท่าไหร่ Ich bin 25 Jahre alt. ฉันอายุ 25 ปี Was ist dein Hobby? งานอดิเรกของคุณคืออะไร Mein Hobby ist Deutsch lernen. งานอดิเรกของฉันคือการเรียนภาษาเยอรมัน Welche Sprache lernst du? คุณกำลังเรียนภาษาอะไร Ich lerne Deutsch. ฉันกำลังเรียนภาษาเยอรมัน Hast du Geschwister? คุณมีพี่น้องไหม Ja, ich habe eine Schwester. มี ฉันมีน้องสาวหนึ่งคน Wann stehst du auf? คุณตื่นนอนกี่โมง Ich stehe um 7 Uhr auf. ฉันตื่นนอนตอน 7 โมงเช้า Was isst du zum Frühstück? คุณทานอะไรเป็นอาหารเช้า Ich esse Brot und Joghurt. ฉันทานขนมปังและโยเกิร์ต Gehst du gern einkaufen? คุณชอบไปซื้อของไหม Ja, ich gehe gern einkaufen. ใช่ ฉันชอบไปซื้อของ Fährst du gern mit dem Zug? คุณชอบเดินทางโดยรถไฟไหม Ja, ich fahre gern mit dem Zug. ชอบ ฉันชอบเดินทางโดยรถไฟ Wie oft gehst du ins Kino? คุณไปดูหนังบ่อยไหม Einmal im Monat. เดือนละครั้ง Wie ist das Wetter heute? วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง Es ist sonnig. มีแดดจัด Hast du einen Garten? คุณมีสวนไหม Ja, ich habe kleinen Garten. มี ฉันมีสวนเล็กๆ Spielst du ein Instrument? คุณเล่นเครื่องดนตรีไหม Ja, ich spiele Klavier. ใช่ ฉันเล่นเปียโน Magst du deinen Job? คุณชอบงานของคุณไหม Ja, ich mag meinen Job. ใช่ ฉันชอบงานของฉัน Hast du ein Haustier? คุณมีสัตว์เลี้ยงไหม Ja, ich habe einen Hund. ใช่ ฉันมีสุนัข Wann fährst du in den Urlaub? คุณจะไปเที่ยวพักผ่อนเมื่อไหร่ Im Sommer. ในฤดูร้อน Trinkst du Tee oder Kaffee? คุณดื่มชาหรือกาแฟ Ich trinke Kaffee. ฉันดื่มกาแฟ Wie lange lernst du schon Deutsch? คุณเรียนภาษาเยอรมันมานานแค่ไหนแล้ว Seit einem Jahr เป็นเวลา1 ปีแล้ว Magst du Kuchen? คุณชอบเค้กไหม Ja, ich liebe Kuchen. ใช่ ฉันชอบเค้ก Arbeitest du am Wochenende? คุณทำงานในช่วงสุดสัปดาห์ไหม Nein, ich habe frei. ไม่ ฉันว่าง Welche Stadt möchtest du besuchen? คุณอยากไปเที่ยวเมืองไหน Ich möchte Paris besuchen. ฉันอยากไปเที่ยวปารีส Hörst du Podcast? คุณฟังพอดแคสต์ไหม Ja, ich höre oft Podcasts. ฉันฟังพอดแคสต์บ่อยๆ Wo machst du Sport? คุณเล่นกีฬาที่ไหน Ich mache Sport im Fitnessstudio. ฉันออกกำลังกายในโรงยิม Wie heißt du? คุณชื่ออะไร Ich heiße Selin. ฉันชื่อเซลิน Wo wohnst du? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน Ich wohne in Bangkok. ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ Was machst du beruflich? คุณมีอาชีพอะไร Ich bin Lehrerin. ฉันเป็นครู Wie alt bist du? คุณอายุเท่าไหร่ Ich bin 25 Jahre alt. ฉันอายุ 25 ปี Was ist dein Hobby? งานอดิเรกของคุณคืออะไร Mein Hobby ist Deutsch lernen. งานอดิเรกของฉันคือการเรียนภาษาเยอรมัน Welche Sprache lernst du? คุณกำลังเรียนภาษาอะไร Ich lerne Deutsch. ฉันกำลังเรียนภาษาเยอรมัน Hast du Geschwister? คุณมีพี่น้องไหม Ja, ich habe eine Schwester. มี ฉันมีน้องสาวหนึ่งคน Wann stehst du auf? คุณตื่นนอนกี่โมง Ich stehe um 7 Uhr auf. ฉันตื่นนอนตอน 7 โมงเช้า Was isst du zum Frühstück? คุณทานอะไรเป็นอาหารเช้า Ich esse Brot und Joghurt. ฉันทานขนมปังและโยเกิร์ต Gehst du gern einkaufen? คุณชอบไปซื้อของไหม Ja, ich gehe gern einkaufen. ใช่ ฉันชอบไปซื้อของ Fährst du gern mit dem Zug? คุณชอบเดินทางโดยรถไฟไหม Ja, ich fahre gern mit dem Zug. ชอบ ฉันชอบเดินทางโดยรถไฟ Wie oft gehst du ins Kino? คุณไปดูหนังบ่อยไหม Einmal im Monat. เดือนละครั้ง Wie ist das Wetter heute? วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง Es ist sonnig. มีแดดจัด Hast du einen Garten? คุณมีสวนไหม Ja, ich habe kleinen Garten. มี ฉันมีสวนเล็กๆ Spielst du ein Instrument? คุณเล่นเครื่องดนตรีไหม Ja, ich spiele Klavier. ใช่ ฉันเล่นเปียโน Magst du deinen Job? คุณชอบงานของคุณไหม Ja, ich mag meinen Job. ใช่ ฉันชอบงานของฉัน Hast du ein Haustier? คุณมีสัตว์เลี้ยงไหม Ja, ich habe einen Hund. ใช่ ฉันมีสุนัข Wann fährst du in den Urlaub? คุณจะไปเที่ยวพักผ่อนเมื่อไหร่ Im Sommer. ในฤดูร้อน Trinkst du Tee oder Kaffee?
คุณดื่มชาหรือกาแฟ Ich trinke Kaffee. ฉันดื่มกาแฟ Wie lange lernst du schon Deutsch? คุณเรียนภาษาเยอรมันมานานแค่ไหนแล้ว Seit einem Jahren. เป็นเวลา1 ปีแล้ว Magst du Kuchen? คุณชอบเค้กไหม Ja, ich liebe Kuchen. ใช่ ฉันชอบเค้ก Arbeitest du am Wochenende? คุณทำงานในช่วงสุดสัปดาห์ไหม Nein, ich habe frei. ไม่ ฉันว่าง Welche Stadt möchtest du besuchen? คุณอยากไปเที่ยวเมืองไหน Ich möchte Paris besuchen. ฉันอยากไปเที่ยวปารีส Hörst du Podcast? คุณฟังพอดแคสต์ไหม Ja, ich höre oft Podcasts. ฉันฟังพอดแคสต์บ่อยๆ Wo machst du Sport? คุณเล่นกีฬาที่ไหน Ich mache Sport im Fitnessstudio. ฉันออกกำลังกายในโรงยิม